นั่ง นั่งหิว
อะไรไม่อะไรเดียว
นี่ที่ไหนไอ้ดู
ฮะ ไอโส
ไอ้ดูก่อน ไอ้ดูก่อน นี่แบบ
ทั้งวันแล้วบ้านนี้ 12 มกราคม 65 ปีเสือ
กินเดือ
กับเด็กน้อย
ไอ้ใหญ่อะไร อะไร อะไร อะไร
ใครชื่อละล่ะ
ไอ้ใหญ่ หมู
หนูชื่อใบบัว พี่คิว พี่ดิว บัว คิว พี่ดิว แม่ พ่อนอน
ก็
ลุงเฉอย บ๊ายบายครับ
ไอ้ใหญ่
โอเค
โอเคหมด กัดกูโอ้ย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 
คุณพ่อลูกดก
แดง
อ้าวหัวปักไปแล้ว ร้องไห้เลย อ๋อดูหลานก่อน มาขึ้นมาเร็วลูก สภาพหน้าหลานดิ ดูหน้าดิ ดูหน้าดิ กินนมต่อ โอเคครับแค่นี้แหละเจ็บแล้ว
ไอ้ใหญ่